สวัสดีครับผมพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะ เจอกันที่นี่เวลาดีๆกับรายการ 9N เด็ดดวง เข้าสู่เดือนแห่งความรักนะฮะเราจะมาเช็คเรตติ้งของ 12 ราศีถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยครับเย้ สำหรับคนที่เรียกว่าคะแนนน้อยสุดนะฮะแต่หัวใจไม่น้อยตามด้วยนะครับราศีแรกครับคือราศีตุลนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลนั่นเองครับ ดวงของคนราศีตุลนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ จุดที่เป็นจุดด้อยนะฮะคือเรื่องของสุขภาพ ความรัก แฟนของคุณนี่นะครับจะมีเกณฑ์เจ็บป่วย ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่านะฮะจุดเด่นความรักช่วงนี้ของคุณนะครับจะ สวยงามราบรื่นโดยเฉพาะจะพบรักจากต่างแดน คนโสดคุณมีเกณฑ์นะครับในเรื่องของความรักโดยเฉพาะสายฝอนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลย IG Social TikTok ตรงนั้นเป็นช่องทางของคุณแล้วครับหาโอกาสเสริมดวงครับทำบุญทำสังฆทานเกี่ยวกับยารักษาโรคและก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพนะฮะบริจาคผ้าขาวห่อศพเป็นมงคลเสริมดวงชะตาครับ ราศีต่อไปนะฮะคือราศีมีนนะครับจุดด้อยของคนราศีมีนในเรื่องของความรักครับเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่อะไรก็ตามทีจะมีเกณฑ์เรียกว่าคล้ายๆอึมครึมไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าความรักของคุณมันยังไม่ชัดเจนแต่จุดเด่นนะสิฮะความรักหรือแฟนของคุณจะให้โชคจะให้ลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคลียร์กันดีๆนะ <laughs> ให้ 3 ตัวตรงไม่ต้องกลับดูอายุบัตรประชาชนของแฟนคุณเนี่ยจะเอาโชคมาให้วิธีเสริมดวงราศีมีนนะครับหาโอกาสครับไปกราบสักการะพระแม่ลักษมีเป็นมงคลเสริมเรื่องความรักและเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ
ต้องไปจับยังไงครับ
อันดับที่10นะฮะคือราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับจุดที่เป็นจุดด้อยของคนราศีเมษในเรื่องของความรักนะครับก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องของมือที่3รักสามเศร้าเราสามคนนะฮะ
อันนี้มือที่สามเนี่ยมันจะเป็นมือที่สามเข้ามาทางฝั่งเราหรือฝั่งแฟนเรามัน ตีความหมายยังไงได้บ้าง
ตีความหมายคือมือที่สามจะมาจากฝั่งแฟนของคุณนั่นเองเป็นเวที่ว่าจะมีแบบแฟนจะไปปันใจมีลับๆเพราะดาวศุกร์ครับดาวคู่ครองคนรักของคนราศีเมษโคจรเป็นวินาศกับดวงวินาศแปลว่าลับๆปกปิดปิดบังไม่เปิดเผยนั่นแสดงว่าดวงความรักของคุณจะมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังจากความรักจากแฟนของคุณนั่นเองครับวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะฮะอย่างที่บอกไปครับถ้าช่วงนี้ถ้าคุณมีใครเข้ามาเนี่ยครับในเรื่องของความรักเขาบอกว่าความรักถ้าจะรักสามเศร้านะก็ต้องไปลอยเคราะห์ลอยสิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลไปเช่นการลอยดอกบัวนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเพื่อจะลอยความรักที่สิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับง่ายๆไม่ได้ยากนะครับและอธิษฐานตั้งจิตเลยนี่นะฮะจุดดีนะฮะดวงของคุณจะมีสายเปย์ จะมีแฟนจะมีคนรักมาอุปถัมภ์นั่นเองเสริมดวงครับต้องรีบเลยนะฮะจะได้มีสายเปย์ไวๆไหว้พระปางลำพึงที่วัดลาดนัดดาเป็นมงคลเสริมเรื่องของความรักครับ และก็ลำดับที่9นะฮะคือชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับจุดด้อยของคนราศีกุมในเรื่องของความรักนะฮะคุณจะต้องปรับตัวให้เป็นจะมีประเด็นความไม่ลงรอยการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะทำให้คุณเรียกว่าทะเลาะแล้วก็เกิดปัญหาแตกแยกได้แต่จุดเด่นเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณประสานความรักของคุณได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดีได้ คุณจะเจอคนที่รู้ใจรู้จริงจะเจอรักแท้ที่ดีแน่นอนหาโอกาสเสริมดวงนะครับความรักของชาวราศีกุมนะฮะดาวอาทิตย์ครับคือแสงไฟไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องไฟทั้งหมดนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนเป็นมงคลเสริมเรื่องความรักของชาวราศีกุมครับ ลำดับที่8ชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับคนราศีกรกฎนี่นะฮะต้องเรียกได้ว่าที่ผ่านมาครับดาวเสาร์เนี่ยครับโคจรในเรือนความรักมาตั้งนาน นั่นแสดงว่าครับคนราศีกรกฎที่ผ่านมาทุกข์ร้อนเรื่องความรักช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับทิศทางความรักจะเริ่มดีขึ้นเพราะดาวเสาร์จะยกย้าย หลังมีนาคมนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าความรักของคุณนะครับจะต้องอดทนให้มากนี่คือจุดด้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือประเด็นสำคัญที่จะทำให้คุณเหนื่อยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอยากจะเลิกเลยขอให้อดทนนะฮะส่วนจุดเด่นของคนราศีกรกฎครับถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปแล้วความรักของคุณจะยั่งยืนมั่นคงต้องอดทนครับเพราะว่าดาวร้ายจะย้ายออกวันที่1มีนาการยกย้ายราศีไปอีกหนึ่งราศีเขาเรียกว่ามันจะมีโอกาสที่ส่งผลเรื่องของความรุนแรงของดวงดาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดบวกลบไม่เกิน1เดือนจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นขอให้อดทนนะครับ จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับหาโอกาสครับไปเสริมดวงชะตาความรักไหว้พระปางหน้าปก แล้วก็ลอดใต้โบสถ์พระนะครับจะพ้นเคราะห์มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองครับ สำหรับลำดับที่7นะครับคือชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรนั่นเองครับคนราศีมังกรนะครับจุดด้อยนะครับเรียกว่าดวงของคุณนี่นะครับเรื่องความรักช่วงนี้นะอาจจะงอนแงนะฮะเอาใจตัวเองเป็นเด็กดื้อนะครับทำให้คุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะต้องปรับตัวคนราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวความรักของคุณคือดาวจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีอารมณ์อ่อนไหวนี่คือจุดด้อยจุดอ่อนของคนราศีมังกรนะฮะแต่จุดเด่นเนี่ยฮะแฟนของคุณคนรักของคุณจะเสริมเรื่องการเงินนะ ถือว่าดีมากนะฮะเรื่องการเงินการทองนะครับถ้าคุณสามารถที่จะอยู่กับเขาได้รับรองครับกระเป๋าตุงกระเป๋าตังเต็มเลยนะฮะ เปิดบัญชีรอโอนได้เลย <laughs> จะเตรียมตัวรวยได้เลยเพราะว่าเขาจะช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณ นะครับเอาโอกาสไปเสริมดวงนิดนึงนะฮะคนมังกรนะครับโดยการปรับฮวงจุ้ยนะฮะใช้แจกันที่เป็นแจกันเขียวนะแล้วมีดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนะครับไปวางมุมห้องนอนนะครับเป็นการปรับดวงกระตุ้นเรื่องความรักได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ อันดับ6นะฮะคือชาวราศีพิจิกนะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีพิจิกครับจุดอ่อนของคนราศีพิจิกในเรื่องของความรักครับดวงเกณฑ์ของคุณจะเจอคนรักที่เป็นค่อนข้างหัวโบราณนะหัวโบราณหัวเก่าอนุรักษ์นิยมนะครับแต่จุดเด่นของชาวราศีพิจิกครับใครที่โสดครับจะมีพ่อสื่อแม่สื่อจัดหาคู่ให้นะแต่ว่าคู่ของคุณต้องเป็นคนโบราณนิดนึงนะแต่โบราณแล้วเป็นคนใจดีด้วยเสริมดวงครับไปทำบุญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ทั้งหมดนะฮะถวายแจกันคู่นะครับเชิงเทียนคู่รองเท้าคู่เพื่อเสริมความรักของคุณครับ ลำดับที่5นะฮะชาวราศีธนูนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับจุดด้อยของคุณนี่นะครับในเรื่องความรักช่วงนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนของคุณหรือคนที่คุณคบอยู่จะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนักนะฮะอันนี้อย่าเพิ่งดราม่าหรือว่าอย่านอยไปนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาครับเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งทำงานเก่งนะฮะเป็นนักธุรกิจนะครับนี่คือจุดดีของแฟนของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยประคับประคองนะครับปรับความเข้าใจกันดีๆนะฮะเขาหาตังค์ให้คุณไงเลยไม่มีเวลาให้สำหรับคนราศีธนูนะฮะเสริมเรื่องความรัก วอลเปเปอร์ครับวอลเปเปอร์ในมือถือแท็บเล็ต
หน้าจอโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ได้หมดเลยตั้งวอลเปเปอร์นะรูปหัวใจรูปดอกไม้อะไรที่เชิงสัญลักษณ์ทำให้คุณเนี่ยนะครับยั่งยืนมีความสัมพันธ์ที่ดีครับ เอาละฮะลำดับที่4นะฮะคือชาวราศีสิงห์นะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับคนราศีสิงห์ครับจุดด้อยของคุณในเรื่องของความรักครับต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะฮะหงุดหงิดง่ายมีโลกส่วนตัวสูงเข้าใจยากแต่จุดเด่นที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะคนราศีสิงห์เนี่ยจะได้แฟน ชาวต่างประเทศนะครับ ต่างภาษาต่างศาสนานะต่างอายุด้วยคนเป็นชาติเดียวกันจะต้องคนนั้นอาจจะผ่านการมีครอบครัวหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าในดวงของคนราศีสิงห์ครับมีดาวพระราหูครับเป็นดาวตัวแทนดาวความรักพระราหูแปลว่าต่างประเทศพระราหูแปลว่าพ่อม่ายขันหมากนั่นเองครับและก็มงคลเสริมดวงครับหาโอกาสครับสักการะไหว้พระราหูเสริมเรื่องความรักนะฮะแล้วก็เสริมเรื่องของความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแน่นแฟ้นครับ และลำดับที่3นะฮะคือชาวราศีพฤษภนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภนะครับจุดด้อยของคุณนี่ครับในเรื่องของความรักครับเรียกว่าความรักของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะ แฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาปากกับใจตรงกันนะครับเรียกว่าเป็นคนที่แรงๆนิดนึงกล้าๆบู๊ๆหน่อยนะครับแต่จุดเด่นของคุณเนี่ยครับ เขาและเธอเนี่ยเขามาเต็มร้อยนะในเรื่องของความรักเขารักคุณแบบเรียกว่าสุดหัวใจเลย นะครับเพราะคนสไตล์แนวของคนราศีพฤษภคือดาวประจำตัวความรักก็คือดาวพระอังคารอังคารหมายถึงกล้าแข็งขยันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักของคุณจะเป็นคนความรักค่อนข้างที่จะบู๊ นะครับอาชีพที่ถูกโฉลกและเหมาะกับแฟนของคุณนะครับตำรวจทหารหรือนักกีฬาสายเกี่ยวกับช่างทั้งหมดนะแล้วก็มงคลเสริมดวงครับใส่แหวนเงินเกลี้ยงนิ้วซ้ายนะฮะนิ้วนางข้างซ้ายจะได้เสริมเรื่องความรักครับเพราะว่าดาวอังคารหมายถึงเหล็กหมายถึงเงินดาวอังคารเนี่ยครับเป็นดาวความรัก เขาเรียกว่าดาวตัวแทนความรักของชาวราศีพฤษภ
อือฮึ
แต่ว่าจะสนับสนุนเกื้อกูลเป็นคู่มิตรกันนะแต่แค่ว่าอาจจะไม่โรแมนติกแค่นี้เอง เอาละครับแล้วก็ลำดับที่2ครับคือชาวราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันนั่นเอง นะครับจุดด้อยครับเป็นคนเจ้าระเบียบจุกจิกขี้บ่นเป็นผู้ใหญ่นี่จุดบอดจุดอ่อนของคนในเรื่องของความรักของชาวราศีกันครับส่วนจุดเด่นนะฮะ คนราศีกันเนี่ยจะได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับดูภูมิฐานมีทรง ดีนะครับลักษณะดูดีแต่มีความผู้ใหญ่แต่งตัวเฉยๆครับบางครั้งถึงใส่แว่นนะรูปร่างสูงใหญ่นี่คือลักษณะผิวพรรณสันฐานของคู่บุญเกื้อกูลนะครับนี่คือ ดาวพฤหัสบดีครับผมส่วนการเสริมดวงนะครับหาตะเกียบคู่นะไว้ตรงมุมห้องหรือเตียงนอนหรือใต้เตียงนอนของคุณจะได้เสริมความเป็นคู่เรียกว่าอยู่กันตลอดชีวิตเลยนะฮะนี่เขาเรียกว่าวางดวงไว้ละ <laughs> วางบากวางฮวงจุ้ยไว้ให้เลยนะครับ อันดับที่1ครับได้แก่ชาวราศีมิถุนนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนนะฮะ ชาวราศีมิถุนครับจุดด้อยนะฮะคือเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะครับอาจจะไปนู่นนี่นั่นติดต่อไปพูดคุยพบปะแต่ว่าจุดเด่นนะครับเขาเนี่ยจะเสริมในเรื่องของการงานในเรื่องของ support ชีวิตคุณแล้วก็เรื่องของความสำเร็จของคุณนั่นเองครับหาโอกาสครับไปเสริมดวงครับไหว้พระตรีมูรตินะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเรียกว่าเสริมความรักกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครนะครับอยากรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องดวงนะติดตามครับเพจหมอบอยเคลียร์ชัดแล้วก็เพจโฮโลโซไซตี้นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับในรายการนายเอ็นเด็ดดวงครับสัปดาห์หน้าพบกันครับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ